สองบทว่าเอกังสมยังคือการหนึ่งหรือในการหนึ่งบทว่าสาวัตถิยังคือใกล้เมืองอันได้นามว่าสาวัตถี เพราะเป็นสถานที่อยู่อาศัยของฤาษีชื่อว่าสวัฏฐะมาก่อนก็สัตตมีวิภัตติในบทว่าสาวัตถิยังนี้ลงในอรรถแห่งสมีปะ บทว่าวิหารติคือทรงบำบัดความลำบากแห่งอริยบทอย่างหนึ่งด้วยอริยบทอีกอย่างหนึ่งทรงนำคือ ทรงยังอัตภาพให้เป็นไปมิให้ทรุดโทรม บทว่าเชตวเนคือที่ได้นามว่าพระเชตวันเพราะเป็นสวนของเจ้าเชตเพราะสวนนั้นอันพระราชกุมารพระนามว่าเชตทรงปลูกและบำรุงให้เจริญแล้ว บทว่าอนาถบิณฑิกัสสะคือของคหบดีอันได้นามว่าอนาถบิณฑิกะเพราะมีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา บทว่าอาราเมคือมหาวิหารอนาถบิณฑิกะนั้นสร้างแล้วด้วยการบริจาคเงิน54โกฏศัพท์ว่าอัฏฐะเป็นนิบาตใช้ในอรรถว่าไม่ขาดสายศัพท์ว่าโขเป็นนิบาตใช้ในอรรถว่าแสดงเรื่องอื่น ด้วยศัพท์ทั้งสองนั้นพระเถระย่อมชี้แจงว่าเรื่องอื่นเกิดขึ้นแล้วในวิหารของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมิได้ขาดเลย เพื่อจะแก้คำถามว่าเรื่องอื่นนั้นคืออะไรพระเถระจึงกล่าวว่าเทวดาองค์หนึ่งเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัญญตราคือองค์หนึ่งมิได้ปรากฏโดยนามและโคตร อันที่จริงคำว่าเทวดานั่นเป็นชื่อทั่วไปทั้งสตรีทั้งบุรุษแต่ในที่นี้บุรุษเท่านั้นพระเถระย่อมเรียกว่าเทวดาความก็ว่าเทพบุตร สองบทว่าภิกันตายรติยาคือเมื่อราตรีกล่าวคือปฐมยามสิ้นสุดลงแล้ว จึงอยู่ในคำว่าอภิกันตายรติยานี้อภิกันตศัพท์ใช้ในอรรถว่าสิ้นไปรัตติศัพท์ใช้ในอรรถว่าปฐมยามดุจในประโยคทั้งหลายว่าข้าพระเจ้าข้าราตรีล่วงไปแล้วปฐมยามผ่านไปแล้ว บทว่าอภิกันตวันนาคือมีผิวพรรณงดงาม จึงอยู่อภิกันตศัพท์ในคำว่าอภิกันตวันนานี้ใช้ในอรรถว่างดงามดุจในประโยคทั้งหลายว่า มีพรรณงดงามยังทิศทั้งปวงให้สว่างอยู่เป็นต้นวรรณศัพท์ใช้ในอรรถว่าผิวดุจในประโยคทั้งหลายว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามีฉวีวรรณดังทองเป็นต้น บทว่าเกวลกัปปังคือไม่มีส่วนเหลือโดยรอบจึงอยู่ความไม่มีส่วนเหลือเป็นอรรถแห่งเกวลศัพท์ในคำว่าเกวลกัปปังนี้ดุจในประโยคทั้งหลายว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเป็นต้นความเป็นไปโดยรอบแห่งอรรถ กัปศัพท์ดุจในประโยคทั้งหลายว่ายังพระเวฬุวันให้สว่างทั่วถึงเป็นต้น บทว่าอุภาเสตวาคือฉายรัศมีไปอธิบายว่าทำให้สว่างเป็นอันเดียวกันดุจพระจันทร์และพระอาทิตย์หลายบทว่าเยนะภควาเตนุปสังกมิคือพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณที่ใดก็ไปในที่นั้น จึงอยู่สองบทว่าเยนะเตนะนี้เป็นตติยาวิภัตติใช้ในอรรถแห่งสัตตมีวิภัตติอีกอย่างหนึ่งอธิบายว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพึงเข้าไปเฝ้าด้วยเหตุกล่าวคือประสงค์คุณวิเศษมีประการต่างๆอันใด เทวดาก็เข้าไปเฝ้าแล้วด้วยเหตุอันนั้นคำว่าอุปสังกมิตวาเป็นเครื่องแสดงอวสานแห่งการเข้าเฝ้า อีกอย่างหนึ่งอธิบายว่าเทวดาไปแล้วอย่างนี้คือไปสู่สถานอันนับว่าใกล้พระศาสดาซึ่งชิดกว่านั้น บทว่าอภิวาเทตวาได้แก่ถวายบังคมบทว่าเอกมันตังคือโอกาสแห่งหนึ่งได้แก่ข้างหนึ่งบทว่าเอกมันตังนี้เป็นนปุงสกลิงแสดงภาวะอีกอย่างหนึ่งเป็นทุติยาวิภัตติใช้ในอรรถแห่งสัตตมีวิภัตติ ความว่าในโอกาสหนึ่งบทว่าอัฏฐาสีได้แก่สำเร็จการยืนความว่าได้เป็นผู้ยืนแล้วก็เทวดาผู้ยืนเว้นโทษการยืนหก คือยืนข้างหลังนักหนึ่ง ยืนข้างหน้านักหนึ่งยืนในที่ใกล้นักหนึ่งยืนในที่ไกลนักหนึ่ง ยืนในที่เหนือลมหนึ่งยืนในประเทศอันสูงหนึ่งชื่อว่ายืนณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง ถามว่าก็เพราะเหตุอะไร เทวดาจึงไม่นั่งแก้ว่าเพราะต้องการจะรีบกลับความจริงเทวดาทั้งหลายอาศัยเหตุบางประการเท่านั้นจึงมาสู่มนุษยโลกซึ่งเป็นดุจที่เวทอันเต็มไปแล้วด้วยของไม่สะอาดก็แลโดยปกติมนุษยโลกย่อมเป็นสถานที่ปฏิกูลแก่เทวดาเหล่านั้น จำเดิมแต่100 โยชน์เพราะมีกลิ่นเหม็นพวกเทวดาย่อมไม่อภิรมในมนุษย์โลกนั้นเพราะฉะนั้นเทวดาจึงไม่นั่งเพราะต้องการจะทำกิจของผู้มาแล้วรีบกลับไป เทพบุตรนั้นยืนณที่ ส่วนขวนข้างหนึ่งแล้วเห็นเทวดาและพรหมทั้งหลายในหมื่นจักรวาลผู้ประชุมกันในจักรวาลนี้ เนรมิตอัตภาพอันละเอียด10บ้าง20บ้าง30บ้าง40บ้าง50บ้าง60บ้าง70บ้าง80บ้างมีประมาณเท่าโอกาสแห่งที่สุดปลายขนทรายเส้นหนึ่งยืนแวดล้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เปล่งปลั่งล่วงเทวดาและพรหมเหล่านั้นทั้งหมดประทับนั่งบนบวรพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้แล้วเพราะต่างมุ่งจะฟังมงคลปัญหาทราบความปริวิตกแห่งใจของพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น แม้ไม่ได้มาในสมัยนั้นด้วยใจเพื่อจะถอนลูกศรคือความสงสัยของเทวดาและมนุษย์ทุกจำพวกจึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเหตุนั้นท่านพระอานนทเถระจึงกล่าวเอกมันตังทิตาโขสาเป็นต้น วินิจฉัยในคำว่าเอกมันตังทิตาโขสาเป็นต้นนั้นในอรรถกถาท่านแก้ว่า บทว่าคาถายะความว่าด้วยคำพูดที่กล่าวนิยมอักขระบทในคำว่าอักขระปะทังนั้นความว่าอักษรในบทกล่าวคือบาทชื่อว่าอักขระบท ดังนี้จึงจะถูกจริงอย่างนั้นในปกรณ์ฉันทวุติปทีปท่านกล่าวไว้ว่าการนิยมแม้อักษรในบาทหนึ่งชื่อว่าพฤติชื่อว่าฉันทลักษณะ ส่วนการนิยมครุและละหุในสี่บาทชื่อว่าพฤติลักษณะ อีกในหนึ่งในคำว่าอักขระบทความว่าบทคืออักขระชื่อว่าอักขระบทดังนี้ก็ใช้ได้ เพราะท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์สันธิพาลาวตารว่าการนิยมอักษรพึงชื่อว่าฉัน การนิยมครุและละหุพึงชื่อว่าพฤติ และเพราะท่านกล่าวไว้ในฎีกาแห่งสันธิพาลาวตารนั้นว่าการนิยมคือวิธีวิเศษอันท่านกำหนดด้วยอักษรเหล่านี้คือ ยะระตะพะ ชะสะมะนะกล่าวคือยะชะมะนะผู้บูชายันระวิพระอาทิตย์ โตยะน้ำภูมิแผ่นดินชลนะไฟโสมพระจันทร์มารุตะลมนภฟ้าพึงชื่อว่าฉัน เพราะอัตวิเคราะห์ว่าปิดเสียซึ่งโทษการกำหนดด้วยครุและละหุทั้งหลายพึงชื่อว่าพฤษเพราะอัตวิเคราะห์ว่าเป็นเครื่องกล่าวก็คณะแปดย่อมได้ชื่อว่ายะคณะเป็นต้นด้วยสามารถแห่งอักษรแปดเหล่าใดอักขระแปดมียะอักษรเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแลท่านถือเอาแล้วด้วยศัพท์ว่าอักขระในบทว่าอักขระปะทังนี้ในการนิยมสองอย่างนั้นการนิยมอักษรในวรรณพฤษ และในวรรณพฤษนั้นมะคณะมีครุสามณคณะมีละหุสามส่วนการนิยมครุและละหุ ได้ในมาตราพฤษและใน มาตราพฤษนั้นมะคณะมีครุสองณคณะมีละหุสี่ส่วนคณะที่เหลือในพฤษทั้งสองเป็นเช่นเดียวกันแล บทว่าอัจฉภาสีแปลว่าได้กล่าวแล้วความว่าทูลถามส่วนศัพท์ว่าอธินั้นเป็นเพียงอุปสรรค บทว่าพหูคือไม่ใช่ผู้เดียวเทวดาโดย อุบัติมีเทวดาชั้นจาตุมมหาราชเป็นต้นชื่อว่าเทวดา ชนชาวชมพูทวีปชื่อว่ามนุษย์บทว่ามังคลานิความว่าซึ่งเหตุถึงความเจริญด้วยสมบัติทุกประเภทด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมถึงอธิบายว่าย่อมบรรลุซึ่งความสำเร็จและความเจริญด้วยเหตุเหล่านี้เหตุนั้นเหตุเหล่านี้จึงชื่อว่ามงคล แม้ในสัทธนีติปกรณ์ท่านก็กล่าวอรรถแห่งธาตุว่าในบทว่ามังคลังนี้มัคคิธาตุเป็นไปในความถึงแล้วกล่าวบทกริยาว่ามังคติก็มัคคิธาตุเป็นอีการัน เพราะเหตุนั้นในนิพพันธรูป จึงลงนิกหิตอาคมบทว่าอาจินตยุงแปลว่าคิดกันแล้ว บทว่าอากังคมานาได้แก่จำนงอยู่คือปรารถนาอยู่บทว่าโสธานังแปลว่าซึ่งความสวัสดิภาพ ความว่าซึ่งความที่ทำอันเป็นไปในภพนี้และภพหน้าอันงามทุกอย่างมีอยู่บทว่าพรูหิแปลว่าโปรดตรัสคือโปรดแสดง บทว่าอุตมังความว่าวิเศษคือประเสริฐได้แก่นำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่โลกทั้งหมด ก็ในคาถาทูลถามนี้บัณฑิตพึงสันนิษฐานว่าความต่างกันแห่งวจนะเทพดาพึงกระทำด้วยสามารถแห่งเพ่งประเภทว่ามังคลานิ และด้วยสามารถเพ่งชาติว่ามงคลัง เหมือนความแตกต่างกันแห่งวจนะอันท้าวสักกะทรงกระทำแล้วด้วยสามารถแห่งเพ่งประเภทและชาติ ในกึ่งคาถานี้ว่าข้าแต่ฤาษีเจ้าขอพระองค์จงเลือกพรเถิดหม่อมฉันจะถวายพร8ประการแก่พระองค์ ส่วนในอรรถกถาท่านกล่าวว่าพระผู้มีพระภาค แม้อันเทพบุตรเชื้อเชิญเพื่อให้ตรัสมงคลอย่างหนึ่งด้วยคำว่าขอพระองค์โปรดตรัสมงคลสูตรอันสูงสุดดังนี้ แต่ตรัสคาถาหนึ่งสามมงคลดุจบุรุษผู้มีอัธยาศัยกว้างขวางเขาขอน้อยก็ให้มากฉะนั้น คาถานี้ว่าปัทยาวัตสมดังที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์วุตโตไทยว่าปัทยาวัตท่านกล่าวไว้ด้วยชะคณะแต่หน้าสี่อักษรในบาทคู่ทั้งหลาย บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสเมสุได้แก่ในบาทคู่ทั้งหลายกล่าวคือบาทที่สองและบาทที่สี่ บทว่าสินทุโตคือถัดแต่สี่อักษรขึ้นไปคำว่าแต่สี่อักษรขึ้นไปนั้นเป็นเพียงตัวอย่างเพราะในบาทแห่งพระคาถาว่า มังคลานิอจินตยุงนี้แสดงชาคณะแม้แต่ตัวอักษรตัวต้น บทว่าเชนะแปลว่าด้วยชคณะบทว่าปกิตติตังคือกล่าวแล้วคาถานั้นชื่อว่าปัทยา เพราะเป็นวาจาที่จะต้องกล่าวและชื่อว่าวัดเพราะจะต้องร่ายโดยจตุราวัตเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าปัทยาวัต ส่วนในบาทขอนกล่าวคือบาทที่หนึ่งและบาทที่สามสคณะ และนคณะถัดอักษรตัวต้นขึ้นไปย่อมไม่มีคือใช้ไม่ได้ คณะเหล่าอื่นท่านไม่ห้ามพรรณนาความแห่งคาถาทูลถามจบ